หลังเก็บเกี่ยวปาล์มน้ำมันส่งขาย นายสมบูรณ์กรณีกิจวัย ห้าสิบแปด ปี ชาวบ้านอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี เจ้าของที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ยังคงดูแลสวนด้วยตนเอง อย่างที่เคยทำมากว่า สามสิบ ปี
ในส่วนอันเนี้ยนะครับ คนงานจะตัดมาผิด อ่า มันจะไม่ค่อยแก่ สังเกตว่าสีตรงเนี้ยมันจะสีขาว ยังไม่ยังไม่สีส้มนะครับ ถ้าเราส่งโรงงานเนี่ยเขาเขาจะให้ราคาเราไม่ดี เราต้องรออีก ช่วงระยะเวลาหนึ่ง สีมันจะต้องเป็นสีส้มถ้าแก่จัดนะ ตัวเปลือก มันจะเป็นสีแดงทั้งหมด ปาล์มก็จะมีคุณภาพหน่อย เพราะว่ารายได้อะเราได้ต่อเนื่องอยู่แล้ว ทุก ยี่สิบกว่าวันเรามีต่อเนื่องเราไม่ต้องรีบ
เมื่อ สิบแปด ปีก่อนที่สมบูรณ์และเครือญาติได้รับการจัดสรรที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ไว้เพื่ออยู่อาศัยและทำกิน จนสามารถมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างมั่นคง โดยยึดแนวทางปลูกพืชที่ดูแลง่าย เพื่อลดต้นทุน กระทั่งมาเลือกปลูกปาล์มน้ำมัน ซึ่งเป็นพืชที่ตอบโจทย์ครอบครัวขนาดเล็ก แต่ให้ผลตอบแทนในระยะยาว
เลี้ยงหมูเพาะเห็ด เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ปลูกข้าวโพดในทุกอย่างเลย ผลสุดท้ายเนี่ยผมมาได้จบตรงที่สวนปาล์ม ผมมองว่ามันมันปลูกครั้งเดียว แล้วเราก็ดูแลอย่างเดียว เราจะตัดได้ทุกๆยี่สิบกว่าวันเราก็จะมีรายได้ทุกเดือน
หลังรัฐบาลอนุญาตให้เปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร นับเป็นโอกาสของเกษตรกรที่จะเห็นถึงความชัดเจนในเรื่องสิทธิที่ดินทำกิน ส่งเสริมถึงความเท่าเทียม
ผมร่วมเลยตรงที่ ที่ว่าที่เปลี่ยนสิทธิ์อะไรอย่างนี้ได้ผมชอบตรงนี้เพราะว่า มองว่าแก่ตัวไปเนี่ย คงไม่ไหวแน่ให้ลูกก็ไม่รู้จะอันนี้หรือเปล่าบางทีเราอาจจะต้องใช้ใช้เงินเพื่อรักษาตัวในยามแก่ก็ได้
ปาล์มน้ำมันที่ปลูกปัจจุบันให้ผลผลิตทุก ยี่สิบ วัน นับเป็นรายได้ที่มั่นคง แม้จะพบว่าราคามีขึ้นลงตามกลไกตลาด แต่ยอมรับว่าอยู่ได้ หากไม่มีหนี้สิน และเชื่อว่าโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นโอกาสที่ยั่งยืนของคนขยัน
พอได้ที่สปกเนี่ยเหมือนว่ามันมันเป็นโอกาสของเรา ที่ได้ทำ คือผมมองอย่างนี้นะว่า คนเราเนี่ย ถ้ามีที่เนี่ย ถึงจะไม่มีเงินนะแต่เรามีกิน เราทำเราก็ มันมีมันมี คือไม่อดอ่ะ มีความสุขดีไม่มีหนี้มีสิน ก็ชีวิตก็ สุขสบายดี ถ้าเรามีที่เนี่ย
อีกทั้งการแปลงสินทรัพย์เป็นทุนที่สามารถนำโฉนดไปค้ำประกันเงินกู้
มั่นใจได้เลยว่า เรามีที่เนี่ย
โดยมองว่าหากทำเพื่อต่อยอดอาชีพ
ถึงแบบ ตังค์เราจะน้อยหรือไม่มีตังค์เนี่ยแต่เราอ่ะ
นับเป็นโอกาสเติบโต
มันมีกินอ่ะ
แต่หากใช้เพื่อสร้างหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
เราสามารถ มีกินมีชีวิตอยู่รอดได้
เกษตรกรจำเป็นต้องพิจารณาข้อมูล
จำเป็นจะต้องมีเงินเยอะ
ในการบริหารหนี้สินครัวเรือนให้ถ้วนที
ในส่วนแปลงสินทรัพย์นะ ถ้าเอามาผมว่ามันต้องเอามาแล้วต่อยอดในในธุรกิจของเรามากกว่า อย่างอย่างของผมเนี่ยไม่มีสระน้ำควรจะเอามาวางระบบน้ำอะไรประมาณนี้ ถ้ายิ่งเราไปสร้างไอ้ซื้อของเนี่ยมันมันสร้างหนี้ไปเรื่อยอะ ใช้เท่าที่มี ถ้ามีอยากซื้อรถต้องมีเงินก่อน ไม่ได้ไปเอาเงินข้างหน้ามา
การปรับปรุงเอกสารสิทธิ์สปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร มีเป้าหมายช่วยให้เกษตรกรสามารถนำที่ดินไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างแท้จริง สามารถตกทอดถึงมือทายาท และเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อต่อยอดอาชีพด้านการเกษตรได้อย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน